สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คน บ่ว่าพี่น้องฝั่งลาว ฝั่งไทย และต่างประเทศ สาวนวลขอกราบสบายดีเนาะ วันนี้ก็สาวนวลก็มากับบ่าวแอพี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ก็บ่าวแอเพิ่นก็ซื้อแตงแล้วก็เกิบมาให้แม่เฒ่าเนาะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณอยู่ 4 โมงแลงพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็เลยเดินทางมาเยี่ยมแม่เฒ่าที่เพิ่นอยู่คนเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเฮือนเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ ข้างหลังสาวนวล เป็นเฮือนเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะ สาวนวลก็สิไปไถ่ถามเรื่องราวของแม่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เพิ่นอยู่อาศัยผู้เดียวพ่อแม่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าเพิ่นกินอยู่จั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวนวลก็ได้มาหาเพิ่นแต่เฮิงแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้เดินทางมากับบ่าวแอเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะ สาวนวลก็สิเข้าไปถามเรื่องราวของแม่ สิเป็นเฮือนเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่อนอาศัยของเพิ่นเนาะ เพิ่นก็อยู่เปลี่ยวพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือป่าเนาะ ฟืนไฟเพิ่นก็บ่มีพ่อแม่พี่น้อง นี่ แล้วก็คือในหมู่บ้านพ่อแม่พี่น้อง มูนพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอ้ พ่อแม่พี่น้อง สบายดีแม่ตู้
เออ สบายลูก
สบายดี
สบายดีลูกเอ้ย
<laughs> บ่เห็นแน่เนาะแม่ตู้เนาะ
บ่เห็น
บ่เห็นมัว
นี่เปลืองนี่
เออ จำได้อยู่บ่นี่
มันขัดนี่
จำได้อยู่บ่
เห็นมัว
อ่ะ จำลูกได้อยู่บ่
ได้
ได้บ่ เออ ยังจำได้อยู่เนาะ เป็นจั่งใดอยู่ผู้เดียว คือเก่า
โอ้ย บ่มีแนวกิน
บ่มีแนวกิน
เออ มีกินข้าวสารก็หมดแล้วเด้
ข้าวสารก็เบิด กินข้าวมันยังส่ำมื้อนี้นะ
กินจะไปแล้วกันนะลูก
คือเต็มปะดออยู่ข้าวก็ได้
เต็มไปกิน บ่มีแนวกิน
โอ้ บ่มีแนวกิน ไผนึ่งให้แต่ละมื้อ
เฮือนนั่นนึ่งให้
โอ้ ลูกหลานใกล้นี่บ่
แล้วข้าวก็ลางเทื่อก็หมด อันนี้ก็หักข้าวก็ปะในบ้านนี่เขาชุกนี่ โอ้ บ่ได้จะกิน แต่เฮิงแหละ ใช่เด้ ลูกมันเห็นมาเด้ เพราะว่าเห็นละมาเถื่อ ค้าง
โอ้ ไปทางอื่นแม่เอ้ย บ่ได้มาเยี่ยมมายาม มื้อนี้ก็พากันมาทางนี้กับบ่าวแอ เพิ่นก็เลยมาเยี่ยมมายามแม่
เออ เฮือนนี่ก็ฮั่วมาแล้ว
โอ้ เฮือนฮั่ว
นี่ เออ ได้ชาตินี่ป่วยมาแล้ว ชาตินี่ป่วยมาแล้ว
โดย โดย โดย
เอาอันนี้ได้ตรง
ม่วนอยู่ว่าแม่นอนผู้เดียวก็หึ
เอาม่วนเลยลูกเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใด
ลูกหลานก็บ่มาอยู่นำบ่
บ่
เขาปะให้เจ้าอยู่ผู้เดียวบ่ ได้บัดนี้ใด
ลูกหลานได้มีแต่ผู้ชาย
แต่ผู้ชาย
บ่มีผู้หญิง
โอ้
แล้วก็ทุกข์เฮือนลูกเลย ก็ทุกข์ลูกเอ้ย
โดย โดย
ข้าวแลงข้าวงายก็บ่มี
โดย
ทุกข์ แล้วก็ทุกข์
เพิ่นคือบ่เอาเจ้าไปเลี้ยงแม่บ่
จักแล้วลูกเอ้ย
ลูกสาวบ่ ลูกชายเจ้าบ่ ลูกชาย
ลูกสาว
ลูกสาวคือลูกชาย แม่เพิ่นก็ความจำบ่ดี
ลูกชายไปชูเมียพุ้น ภาคสวรรค์พุ้น ไปชูเมียบ้านช่องพุ้น โดย 2 ปีแล้วบ่ได้มา
น้ำในไผพื้นไผตักให้กิน
โอ
ตักคือเก่าบ่ตักเองคือเก่าบ่
้ยงม เมื่อเช้านี้ตกน้ำพล บืนไปตกหันได้เธอก็ตกนั่นแหละ
จังได๋เจ้าสิเห็นหุ่งซั่นน่ะ
ไปเห็นก็งอมไปเลยลูกเอ้ยจากบากถาง
อืม โดย
เอาไม้เขือ
ตักน้ำสร้าง
เออ
ตักน้ำสร้างเขาขุดหั่นบ่
บะอันเฮือนนางใจหนไปกกมาลำไยในทางเลย
โอ้เจ้าบ่ย้านตกน้ำสร้างบ่
ครับครับอันนั้นก็จบอ่ะ
โอ้สูบเอา
สุป หาบก็เมื่อมาได้เอกกันนั่น
โอ
เธอก็ตก้ จันลมในทาง เฮ้ยเฮือนกกมาลำไยเฮือนลูกชายแล้วเราก็ทกดูเอ้ย เราก็ทก
โอ้ยเพิ่นก็เนาะ
ก็มีหายมีนา
โดย
ก็มีหมูมีควาย
เพิ่นคือปะให้แม่อยู่ผู้เดียวซี้เนาะ เจ้าก็บ่ได้ว่าลูกบ่
เมื่อ บอกก็ไม่ได้
บอกก็บ่ได้
บอกก็ไม่ได้
เออเพิ่นก็มีลูกมีเต้าแล้วล่ะว่า
เพิ่นนั่น เพิ่นมีลูกลูกชายชาวคน ชามันก็อยู่ในเฮือนนั่นได้นอนอยู่คนเลย
อืมโดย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 
อยู่ตารางเฮือน เงินคือการเชื้อยาก็บ่มี
ยายังมันตุ
ยาเคี้ยวนี่แหละ
โอ้เคี้ยวข้าวหมากนี่
เออ
เออ
มื้อนั้น
ไผสิไปซื้อให้
อ่ะ
ไผสิไปซื้อให้
บ่มีแหละ
บ่มี
ว่ามื้อละชี้หามื้อละเคี้ยวหมาก ป้วงไปหั่น
ไปหาขอเพิ่นบ่ โอ
พ่วง้ไปผู้ก็มี ชีก็มียาก็มี
ก็บ่แพงปานใดแล้วว่าแม่4,000 5,000ก็ได้เคี่ยวแล้วบ่
ยาก็บ่มีพก
อืม
มาก ไปเชื่อก็ยาหมักคนมา ปูน
อืมโดยโดยโดย
ยาเท่านั้นนะยาปกมัน ก็สิเสียเท่านั้นนะ
ฟืนไผก็บ่มีตาก็บอดลำบากอยู่เด้เนาะแม่เนาะ
เออหันพูนจะตังบ่มีดูเอองอมบ่หลายบางหันคน้งอมตายอยู่
โอ ฟืนสิดังก็บ่มี ข้าวน้ำนึ่งเองอีกตาบอดกะ
นึ่งเมื่อเช้านี้ บ่ทึกเสียก่อนขี่มาหนึ่งหันพุ่นประดังอยู่พุ่น
เอ้าคือว่าบ่ถูก
เอาไปเห็นโห
บ่เห็นหุ่ง
เอิ้นเฮือนนั่น
โอ้ย
นายจ้อยไม่ใช่ ไป
ยุงบ่มีบ่แม่คือยุงครบลูกกินมันมืดแล้วเนาะ
เอองง
4-5โมงเลย
เออเมื่อจะเอากลางมง
บ่มีมุ้งบ่นำเจ้านี่
มี
มีใช้สามมุ้งคือบ่เห็นมุ้ง
พุ่นข่อยไว้เพิ่นนั่นเด้
โอ
เมื่อจะเอา
้ หากนอนนอนนี่
จักหน่อยนี่ก็มืด
มีเฮินมุ้งกลาง
มีอยู่
มีคือบ่กลางซั่นน่ะ
อะไรกลางเชียเมื่อจะไปเอา
โอ้ยมื้ออื่นจังเอา
คกคันกะหั่น
เพิ่นดงเพิ่นดื่มแล้วยาย
ตำ ตำไม่ใช่ลูก
โดย
ไปแตกเชีย
โคกหั้นใด
เออมีตกตำ
อืมโดยโดย ตำบ่เห็นหุ่งจนว่าโคกแตก อ้าตึงตุ เฮ็ดกินผู้เดียวเนาะ เประเป้งนัวก็คือบ่มี
กินบักพริกกันนะ
กินกับหยังแป้งนัวก็บ่มีบัด
แต่นัวก็บ่มีบัด
อื ໝາກພິກກໍຍັງຈະຫຼໍ່ໃນຄົກຢູ່.
ເອີ ຈຳ
ມີແຕ່ໝາກພິກນຳຖົງຢາງລາວ ຫວານ ແປ້ງນົວບັດບໍ່ມີ ເກືອກໍບໍ່ມີບໍ່?
ເກືອຫັ້ນເດ້ ເກືອມັນຈະມາວ່າຫັ້ນເດ້.
ໂອ້ຍ ເກືອກໍຄືເອົາໄວ້ໄປຊີ້ຕູ້
ຍັງກາງກໍໄດ້ ຈັກວ່າປີແລ້ວຄົນບໍ່ເຫັນ
ຄົນບໍ່ເຫັນຫຸ່ງເນາະ ບໍ່ຕິແຫຼະ. ລູກຫຼານເພິ່ນກໍບໍ່ມາ
ຄັນແດດທັງແຄ່ນີ້
ໃກ້ໄມ້ທັດເລີຍເນາະ.
ບອກເຂົາ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ ຂ້ອຍອົກໃຈ ຂ້ອຍກໍໃຫ້ຂ້ອຍເອງ.
ໄຫ້ຢູ່ບໍ່ເຈົ້າກະ? ເຄີຍໄຫ້ຢູ່ບໍ່?
ໄຫ້.
ນັ່ງຄິດຜູ້ດຽວແລ້ວໄຫ້ເນາະ. ໂອ້ ເປັນຈັ່ງໃດແມ່ຕູ້ ເຫຼືອໃຈລູກບໍ່ມາເບິ່ງຫຼືວ່າແນວໃດ?
ເຫຼືອໃຈມັນບໍ່ມ່ວນນະກະໂຕ ມັນບໍ່ມ່ວນໄປຊ່າງ
ບໍ່ສະບາຍ
ຈັກບໍ່ເປັນ ຈັກວ່າ ນີ້ເຫຼືອໃຈຕົວນີ້
ເຫຼືອໃຈນ້ຳຕາບໍ່ເຫັນຫຸ່ງບໍ່? ທໍລະມານເນາະແມ່ເນາະ. ໂອ້
ໝູ່ໄປໃສກໍງ່ອຍ ງ່ອຍທາງໄປ
ຈັກຢູ່ບໍ່ວ່າໝູ່ໄປກະ?
ບໍ່ຈັກຢູ່ ປາກກໍຈະໄປນີ້.
ໂອ້ ໄດ້ຍິນສຽງປາກເພິ່ນໄປ. ໂອ້
ເຂົາເຈົ້າໄປເຮັດວຽກເຮັດງານກໍໄດ້ຍິນຢູ່.
ຢາກໄປນຳເຂົາບໍ່?
ຢາກໄປເດ້ ເຂົາວ່າ <laughs> ອົກໃນຕານີ້ລູກເອີຍ.
ແບບນີ້ແຫຼະແມ່ເອີຍ ແກ່ຊະລາແລ້ວມັນກໍເປັນໄປ.
ມັນຂັດນະລູກ ຂັດຕົວນີ້.
ປວດບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ປວດ ຂັດ.
ໂອ້ ຂັດຕາ.
ເອີ ຂັດຄືອັນນັ້ນ ຄຣີມຊາຍຢູ່ນີ້.
ໂອ້
ນ້ຳຕາອອກ ຫັກເບິ່ງນີ້ ໂດຍ ກໍໄດ້ ຂັດແຕ່ຕົວນີ້ ນີ້ ນີ້.
ໂອ້ ບໍ່ມີອັນຄ້ຽວໝາກ ມີແຕ່ອັນນີ້ບໍ່? ບໍ່ມີໃບພູຫັ້ນບໍ່ແມ່? ໂອ້ຍ ຊື້ພັນສອງພັນກໍໄດ້ຄ້ຽວແລ້ວແມ່ເອີຍ. ບໍ່ມີແຕ່ໃບພູເນາະ. ໃບພູແລ້ວວ່າເຈົ້າເອີ້ນກະ
ເອີ ພູ
ໃບພູເນາະ. ນຳບ້ານນີ້ກໍມີບໍ່?
ໂອ້ຍ ບໍ່ມີລະ
ບໍ່ມີ.
ຢາລະລູກເອີຍ.
ເອົ້າ ຢາຄ້ຽວເດ້.
ຈັກໄມ່ໃຊ່ແຫຼະ.
ນີ້ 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 ຕູ້ນີ້ ນີ້ ນີ້
ເຊືອກຂາວຫັ້ນ ເຊືອກຂາວໄດ້ລູກ.
ນັ້ນແຫຼະ ນັ້ນແຫຼະ
ປູນກໍຈະເຊືອ
ປູນ ໃຫ້ ປູນຂາວ.
ປູນກໍເຊືອ ອັນນີ້ເຂົາເຈັບໃຫ້
ໂດຍ
ອັນນີ້ເຂົາເຈັບໃຫ້ ຈັກໄມ່ໃຊ່ເຊືອກຂາວບໍ່ລູກ ນານບໍ່?
ຢູ່ໃດກໍ
ເຊືອກຂາວຂອງຂະຈັນ
ບໍ່ມີແມ່ ເວັນທາງເຈົ້າ ໂດຍ ແມ່ນແລ້ວ.
ອັນນີ້ເຂົາເຈັບ ໂອ້ ເຈັບເມື່ອກີ້ນີ້ນີ້ ເຈັບເອົາມາໃຫ້ນີ້ ນີ້ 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 ເຂົາເຈັບເອົາມາໃຫ້ນີ້.
ຢູ່ແຕ່ໂກນເຮືອນນີ້ເນາະແມ່ ເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດ ບໍ່ໄດ້ອອກໄປຫຼິ້ນທາງນອກທາງຫຍັງບໍ່?
ໄປບໍ່ໄດ້
ໄປບໍ່ໄດ້ ນັ່ງເຈົ້າຢູ່ແຕ່ແບບນີ້.
ນັ່ງຢູ່ບໍ່ຊິ ນັ່ງ ໂອ້ ແລ້ວກໍນອນ
ນັ່ງຢູ່ໂກນເຮືອນແບບນີ້. ມັນກໍຮ້ອນແລ້ວ
ແຕ່ຫົວຄັນໄດຫັ້ນກໍບໍ່ໄດ້ ເອົາໄມ້ໄປຫົວຄັນໄດ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ກວ່າ ເອີ ແມ່ນແລ້ວ.
อันนี้ก็บ่อนกระโทนถิ่มขมากบ่ หมากอันหยังเขาเอิ้นหมากตุ่มกาบ่
หมากน้ำเต้า
น้ำเต้า มาเจาะเฮ็ดอันถมน้ำเหล้าน้ำลายใส่
ใช่เด้ เพราะว่าลูกเอ้ย เพิ่นมาเด้ ข้าวสารก็หมดแล้ว
เบิดแต่เหิงได้บ่
ก็บ่แต่เฮิงก็บ่ บางเป็นดังนั้นบางหัน
โดย โดย
เฮิงเติบ
ก็โอเคแม่ เฮาสิเอาเงินให้ซื้ออันนั้นเด้อ ซื้ออิหยัง พลูเนาะ ซื้อพลูบ่ ให้ลูกหลานแถวนี้ให้ไปซื้อให้เด้อ โดย โดย เอาแม่ นี่ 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 นี่
20,000
เท่าไหร่ฮะ
จัก
<laughs> จักแล้วเนาะ บ่เห็นหุงเนาะแม่เนาะ
เอา 20 บ่
ใบ 10,000 แม่
เออ
ใบ 20,000 เด้อ
ตลาดนัดนี่ยังไป
เออ จะให้ลูกหลานไปซื้อให้เด้อ เออ พอได้มาเคี่ยวเด้อ เออ ซื้อแต่พลูพันสองพันก็ได้เคี่ยวละ หลายเติบอยู่ดอก
อยากไป อยากปลานิล เนี่ย เอิ้นเขาไปอยาก
อยากปลานิล เอ้า ช่างว่าอยาก คิดอยากบ่ โอ้ ปูปลาหน้าน้ำแถวนี้บ่มีบ่แม่
โอ้
ปลาน้อยไปยังขายตลาดนัด
ไปเอาลูกบ่ได้ ไปแล้ว
โอ้ ไปบ่ได้เนาะ
ไปเยี่ยม
ลูกหลานก็บ่มีผู้ซื้อมาให้กินเนาะ โดย โดย โดย
อก ค่ำจักหน่อยก็นอนแล้วก็
จักหน่อยก็นอนได้นี่เนาะแม่เนาะ ก็โอเคแล้วแม่เด้อ อยู่ดีมีแฮงเนาะ สู้ต่อเนาะ
เออ
เออ เฮ็ดได้ไรซั่นน่ะ
มันก็โละมาแล้ว เช่าเฮือนนั่นก็จะกดแล้วจ้ะ ปวกหลามกิน กินอีพูนพุ้นนี่
หมายเห็นเขาปวกลามพุ้น โอ้ เสาเทิงหัวเจ้าพุ้นบ่ โอ้ แม่นหั้นแหละพุ้นน่ะ
ลูกเอ้ย
โดย โดย
หันได้นี่ หันจังซี่เท่านั้น คันพก คันลมเลยมันเฮ็ดหบโฮง กลำหบโฮง
โอ้ หลังบรึมบรึมบรึมนะ โอ้ แปลว่าตะปูมันถอนขึ้น
ทางที่เก่า
หลังสีเก่าเลยได้ตะปูถอนขึ้น
จักสิให้ไผลูกเอ้ย
สิให้ไผเฮ็ด ลูกหลานแถวนี้ก็บ่ เขาบ่เฮ็ดให้บ่
บ่ละ ป้าเขาจะบ่มีเงินจ้างเขา
ซั่นบ่ บ่มีเงินจ้างนะบ่เฮ็ด
เขาปักนำเงินนะลูกเอ้ย
โอ้ โดย
ความกินยามา
เข้าใจแม่ เข้าใจ
ความกินยามา
ก็โอเคแล้วแม่เนาะ ลูกก็สิได้ขอตัวลาก่อนเด้อ
ทำบ่ได้ได้มา
<laughs> เออ บ่ได้สิมายังบ่แน่เด้อแม่เด้อ ยังบ่จักมื้อมา ถ้าว่าแวะแถวนี้ก็สิมาเยี่ยมเรื่อยอยู่ดอกเด้อ เลย มีหมากแตงสิเฮ็ดแนวใดกินน่ะ ตำบ่ พ่อแอเพิ่นซื้อมาให้กับเกิบ
ยอมกิน
เกิบก็ซบไปดิ้นไปเที่ยว <laughs>
ยอมกิน
ยอมกิน เฮ็ดได้ไรกิน
หน่วยหนึ่งหั่นสองมื้อ
หน่วยหนึ่งสองมื้อพุ้น
จ้ำปลาแดก
จ้ำปลาแดก ผานจ้ำปลาแดกบ่ โอ้ กินไปซั่นได้แล้วแม่เนาะ ได้บ่มื้อละคำสองคำกินน่ะ
โอ้ย ลูกเอ้ย ว่ามัดหัดฉัน
<laughs> โอเค โอเค ซะแม่เด้อ
คันโตใดถืกปากอันกินได้เนาะ ก็บ่ถืกปากเลยนะ
โดย หลานก็สิได้ขอตัวลาก่อนเด้อ สบายดีแม่
สบายดีลูก สบายดี
โดย โดย โดย
ให้มั่นให้ยืนเด้อลูกเด้อ
สาธุ
ไปไสก็ตลอดปลอดภัยเด้อลูกเด้
อ โดย สาธุเนาะ
ขี่เฮือก็ให้หวิด ขี่รถก็ให้หวิดเด้
อ โดย
ให้ฮั่งให้มี ได้เงินได้คำก็ให้ได้เงินได้คำ หาเงินก็ได้เงิน
โดย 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 โดย
หาไปซั่งก็ให้ได้
โดย
ให้มั่นให้ยืนตลอดปลอดภัย
สาธุเนาะแม่เนาะ
ฝนตกรถราง ฝนตกฟ้าลงก็ตลอดปลอดภัย
โอเคเนาะแม่เนาะ โดย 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 ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็แก่ชราแล้ว แต่ลูกหลานก็บ่ได้ค่อยมาสนใจเนาะแม่เนาะ เพิ่นก็อาศัยอยู่คนเดียวพ่อแม่พี่น้อง เป็นตาสงสารแม่อยู่เนาะ เฒ่าอยู่ ก็โอเคเนาะแม่เนาะ สิได้ขอตัวลาก่อนเด้อ ดีมีแฮงเช่นกัน
ให้ฮอดเฮือนฮอดชานเด้อลูกเด้อ
โดย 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 พ่อแม่พี่น้องเนาะ หลังจากสาวนวลไถ่ถามเรื่องราวของแม่อีกรอบสองเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นตาสงสารแม่เฒ่าอยู่เนาะ เพิ่นก็อาศัยอยู่คนเดียวพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลานเพิ่นก็บ่ค่อยสนใจปานใดเนาะ ก็อาศัยอยู่แบบ แถมยังเพิ่นก็บ่เห็นฮุ่งพ่อแม่พี่น้อง ตาบอดเนาะ ก็เพิ่นก็ถ้วยๆ ทายๆ อยู่แถวเฮือนแหละเนาะ สาวนวลก็กายทางมาแถวนี้ก็เลยมาเยี่ยมมายามแม่เฒ่าเนาะ เพิ่นก็ยังอาศัยอยู่แบบเก่าแม่พี่น้องเนาะ คือว่าเฮือนเพิ่นอยู่ในนี้เนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง ประมาณนี้เนาะ สาวนวลเห็นสภาพเพิ่นอยู่แล้วก็เนาะ ตาสงสารเพิ่นดีๆ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นว่าฟืนไฟก็บ่มี น้ำใน แล้วก็ห้องน้ำห้องในก็บ่มีเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สาวนวลก็สิได้ขอตัวลาก่อนพ่อแม่พี่น้อง ไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสบายดี